หนังสือให้รัฐบาลทบทวนนโยบายปุ๋ยคนละครึ่งซึ่งไม่เป็นความต้องการของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ โดยที่ปัญหาร้อนๆปัญหาร้อนๆที่เดือดร้อนอยู่ในขณะนี้คือชาวบ้าน 90% ถึง 99% ต้องการอยากได้ไร่ละพันคืน
อ๋อไร่ละพัน
เฮ็ดคือแบบนี้เขามันยาก
เหรอ
มันยุ่งยากเหลือเกิน
ปกติ เอาแบบไหนง่ายกว่า
ใส่สิไปสแกนหน้าใส่สิไปอันนั้นน่ะผู้เฒ่ามันก็ยาก
ก็ไร่ละพัน
ไร่ละพันน่ะดีแล้ว
ที่ไร่ละพันคือลุงตู่เฮ็ดดีอยู่แล้วแม่นบ่
ค่ะ
แม่
ลุงตู่เลยเขาจะเอาลุงตู่ขึ้นมา
เออเอาปุ๋ย500กับไร่ละพันนี่ยังดีกว่ากัน
ไร่ละพัน
ไร่ละพันตาบ้านใด
ได้หลายเสียง
ฮะไร่ละพันกับปุ๋ย500ยังดีกว่ากัน
ไร่ละพัน
ไร่ละพันเออไป
ไร่ละพันค่ะ
ไร่ละพันดีกว่านะ
ค่ะ
อ่ะ
ไร่ละพันครับ
ไร่ละพันเออมีใครอีกไหมแถวนี้เนี่ยอัน
ชาวนา 99% ไม่เอาปุ๋ยคนละครึ่ง นี่ชาวนาออกมาประท้วงเนี่ย ไม่เอาปุ๋ยคนละครึ่งเขาจะเอา ไร่ละพันลุงตู่ นะ ชาวนาคนอื่นๆก็พูดเหมือนกันหมดนะครับบอกจะเอาไร่ละพันลุงตู่ นะเอาไร่ละพันเอาไร่ละพัน ก็ไม่เอาหรอกปุ๋ยคนละครึ่ง ตอนนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วใช่ไหมโอ้กว่าจะได้ปุ๋ย เขาหว่านไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นะเขาใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วตอนเนี้ย นะ นะข้าวมันโตไปเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม กว่าจะได้ปุ๋ยเนี่ยอีกเดือนหน้านู่นนะกว่าจะลงทะเบียนกว่าจะโหลดแอปกว่าจะอะไร นะครับมันไม่ทันแล้วไม่ทันการแล้ว นะ แหม ก็เรียกว่าเสียหน้าไปพอสมควรรัฐบาล นะ ทำอะไรก็ ติดติดขัดขัดไปหมด นะ ชาวนาบอกมึงจะเอาเงินกูไปหมุนคนละครึ่งใช่ไหม <laughs> นะก็เหมือนกับชาวนาซื้อปุ๋ยเองใครจะไปใส่ปุ๋ย10 กระสอบอ่ะ10สมมติมีทั้งหมดอะไรนะคนละครึ่งก็ไร่ละ500ใช่ไหม20 ไร่ก็10,000ใครจะไปใส่ปุ๋ยเป็นหมื่นบ้าเปล่า นะ นะครับพูดทำไปทั่วนะเต็มที่ก็ 5,000 6,000 นะแค่นั้นแหละ นะ กระสอบรับไม่ถึงพันหลักกระสอบละ800นะ นะครับเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เกี่ยวข้าวแล้วเนี่ย มึงจะเอาปุ๋ยไปหว่านตรงไหน ใช่ไหมมันไม่ทันการทำอะไรมันไม่ทันการทำอะไรไม่คิดหน้าไม่คิดหลัง ทำอะไรนึกอยากจะทำก็ทำแล้วก็ทำแล้วก็ไม่ถามชาวนาไม่ถาม ชาวบ้านไม่ถามชาวช่องไม่ถามอะไรกันทั้งนั้น นะครับ ก็เหมือนในเงินดิจิตอลนะ โอ้ยพูดซะอย่างดิบดีพูดซะอย่างหาเสียงซะอย่างดิบดี แจกทันที นะแจกทุกคนแจกทันที แล้วสักพักก็ปีนไปปีนมานะครับเนี่ย พออันนี้ก็มาปีนไปปีนมาแล้วบอกโอ้ยไม่เกี่ยวกับ คนละไร่คนละพันไร่ละพันนึงก็ยังถ้าเกิดวิกฤตก็ยังแจกอยู่ก็พูดไปอีกแหละ มึงเอาเงินไหนมาแจกอีกก็พูดไปเรื่อยเปื่อย นะ สัตว์แต่ขอให้ได้พูดสัตว์แต่ขอให้ได้หาเสียงสัตว์แต่ขอให้ได้ โม้ นะครับ ก็อย่าไปเชื่ออะไรมันอีกนะ ชาวนาก็ นะ นะครับ คนที่ยังไม่ตาสว่างก็ขอให้ตาสว่างสักทีเถอะ นะ อย่าไปเลือกมันอีกทีหลังอย่าไปเลือกอีกเลือกลุงตู่นู่น ถ้าอยากได้ละพันสมัยหน้าก็เลือกลุงตู่นู่น แจกจริงไม่มีมาประท้วงกันอย่างนี้หรอก พอถึงเวลาแจกปั๊บแจกปั๊บแจกปั๊บโลด นะครับไม่ต้องมาคอยประท้วงไม่ต้องมาคอยโอดควรอย่างเงี้ย นะ เสียดายนะถ้าคนไม่เลือกลุงตู่กันมันก็เป็นอย่างเงี้ย จะเลือกลุงตู่กันป่านี้นะนอกจากได้ไร่ละพันแล้วนะเงินอะไร ของแกสนับสนุนเนี่ยโอ้โหได้คนละพันคนละพันไป คนละโครงการคนละครึ่งเนี่ยโอ้โห ยังได้ใช้กันต่อนะครับเฟส3เฟส4เฟส5เฟส6เฟส7เฟส8เฟส นะ นะครับป้ายคนละครึ่งแอดมินยังเห็นตามหน้าร้านขายของอยู่เลยเขายังติดกันอยู่เลยตอนนี้ก็ยังไม่เอาออกเลย นะ เขาหวังว่าจะได้โครงการคนละครึ่งไงแต่เสียดายลุงตู่ไม่อยู่
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ